จักหมองอยู่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องบ่าวรถคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่าวเป้เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเป้เพิ่น สิพาไป สะหวันนะเขตพี่น้อง สิพากันเดินทางไปสะหวันนะเขตก่อน สิไปสะหวันนะเขตก็หาหยังกินก่อนพี่น้องก่อนสิไปกินของดีอยู่ เมืองใหญ่ก็ต้อง กินต้มมาม่าก่อนพี่น้อง
กินอะไรบ่รถ รถอันนั้นรถซาลาง เสียงรถซาลางบ่เลยเสียงมาเหินเขาตอนนั้นเลย
ต้มมาม่าพี่น้องหลังจากการ เต็มเครื่องแต่งหน้าแต่งตา ก่อนผู้หญิง ว่าเป้มันเห็นแล้วพี่น้อง
กินอะไรคือมาหอมคักเท
น้ำซุปแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องก่อนที่เดินทางกับพาบ่รถกินต้มมี่ก่อนพี่น้องกับเบื้องผ้าเบื้องพ้นน้ำมืดครึ้มตื้นตาอยู่พี่น้องจักสิได้ไปหรือบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่เป้ต้องไปอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าบ่เป้กับ
แม่เห็น
นัดกับหมอเพิ่นแล้วนะเนาะบ่รถ
เพราะว่ากระเจ็บแขวแน่
มันเจ็บแน่แล้วพี่น้องมันแล้วเขินๆโดยมันเทิง อันนั้นแล้วก็ได้ อ่าผู้ใดอีมานอนอยู่นี่
สวัสดีครับพี่ก้อย
โทรขอบผู้หน้าก่อนพี่น้องเอ้ย
โทรบอกคุณแฟน
เออก่อนสิไปได้นะมารถเนาะ
แม่น
คือตื่นแต่เช้าแต่เสียวแท้มื้อนี้
ตื่นมาให้กำลังใจไงคะ
คุณนะขอบคุณครับ
อ้าวไฟบ่เข้าซ้ำพี่น้อง
แม่นบ่ เป็นได้บ่
ฝนก็ตกจักสิได้ไปหรือบ่
อ้าวหมายเลยได้โพนนี่ก็ได้ มันถือก็ถือช่วงก็ดูโพนเนาะบ่รถเนาะ
อืม
อ้าวบ่รถดูปักตัวมา
เอาแล้วแหละ
ก็มานั่งมันผลกันเด้อ เมื่อคืนนี่จุพี่น้องเอ้ย
ซอยจุ
ใส่จุกับบ้าโลดจุ่มจุ่มพี่น้องจุ่มจุ
ข้าวสวยก่อน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คือตื่นแต่เช้าเลยกินกาแฟยังตอนเช้า
ยังเลยครับตื่นมาให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ วันนี้จะเดินทางแล้วนะ ฝนตกก็ไปนะเพราะว่าไปรอบก่อนนั้นก็ฝนก็ตกอยู่
ครับ ซื้อเสื้อกันฝนดีดีครับ
เออสิแวะเบิ่งไอเซทาโมอยู่สิแวะเบิ่งอยู่
ครับ
มื้อนี้ก็สิเดินทางบ่าวรถได้ใส่ของดีนำค่อยเด้หอมทำท่อนอยู่
อืม
ของดีจึงบอกต่อเดี๋ยวจะติดใจเดี๋ยวไม่มีตังสั่ง เดี๋ยวไม่มีตังซื้อ นุ่นดีมาเด้อกินต้มมี่เด้อพอดีนะ ชื่อว่าแต่หวานนี่แหละ
นี่ผมมีฮอดี
กินพอห้องท้อง แม่ลูกจะห้องกับน้องนุชลูกว้าแม่ลูกจะนี่นะ
เจ้าของยังไม่ตื่นพี่น้องแต่เช้าแต่เสีย
นุ่นนุ่นเอาหน้าแม่นุ่นนุ่น
ป้าผักเลย เบี้ยผักแบบนั้นบ่
อ้าวพักกันนะดิพักเสิร์ฟอยู่ตู้เย็นน่ะบักกะขางพักกันทองพักเรื่องของแก้มนะกะขาง บ้านโลดเป็นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยอยากต้มมี่กินก่อน
แม่น ต้องกินห้องท้องก่อน
แม่นกินห้องท้องก่อนยังไปหากินข้าวอยู่เซโนไปแล้วพี่น้อง เอาไปดิ กินข้าวที่เซโนก็ปิ้งไก่เหมือนเดิมถ้าว่ามีฮะ
เอาเข้าตัวเมื่อคืน
เอามา ขึ้นมารอบนี้ว่าที่ซื้อปิ้งไก่ที่โนขึ้นมากินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
ลงรอบก้อนนะมืดอารมณ์พี่น้องเจ็บแข้วแห้งเลยบ่ได้ซุนอีหยัง
บ่ได้ซื้อมาพากซ้ำ
ไม่ ไม่ได้ซื้อแนวกินแนวภาคพี่น้องบ่เป้กับบ่เมื่อยแน่งุดงิดแบบมันเจ็บแข้ว แต่ยังดีว่าบ่เป้เป็นคนที่ว่าอดทนได้หั้นนะพี่น้อง ขอเป็นคนอื่นนี่ก็วนก็ว่าเลยพี่น้องคนอื่นมาอยู่ใกล้ก็บ่ซนได้ โดยเฉพาะคนนี้ จุกจิกแล้วกับ แห้งเจ็บซ้ำพี่น้องเอ้ยแห้งเจ็บแค่บ่แห้งจุกจิกนี่โอ้อารมณ์มันเซ่ได้บางทีนะพี่น้องแต่ว่าเป้ก็อดเอา
อ้าวคุณเข้ามาได้ยังไง
จะอาคักแล้วบ่ พดแล้วบรถพดแล้ว
หมดแล้วอ่ะพี่น้อง
พดแล้วครับ
คุณซาจอยสิไปสายมือนี้
ใครสิเดินทางไปในเมืองตัวแข็งสวรรณเขตครับ
เข้าเต็มเมื่อคืนพี่น้อง
หนึ่ง
เช้า
หนึ่งแต่จักทุ่มวะหนึ่งสามทุ่มพี่น้องสามทุ่มสี่ทุ่มไปแล้วพากันหนึ่ง
ๆข้าวกินซอยจู้
อยู่บ้านกันเนี่ยพี่น้องบ่รับน้องสาวกับสิเพิ่นบ่สู้กินข้าวพี่น้อง พ่อกับแม่อยู่หน้านะโอ้สิเพิ่นกินคักอะไรก่อนสิได้เดินทางก็ให้ซื้อปลาดุกเพ้อก่อนได้พี่น้องพ่อนะ ซื้อปลาดุกมาไปต้อนสิเพิ่น สูตรได้แห่นั้นโดดเลย
อ้าวสุดนำมึงพี่น้อง
เนาะ
ก่อนจะเดินทาง
ปวดบ่เนาะ เป็นจังหวะนี้ครับ
อ้าว
จังหวะนี้ อยู่บ้านก็โดยเฉพาะก็มีแต่มาม่ามีแล้วพี่น้องเอ้ยกินแต่ละมื้อ
พูดเอานะเพื่อน
เนาะ
เอาละ ก่อนสิไปก็ต้องบอกให้พี่น้องเพิ่นรู้ก่อนว่า สิไปไสมื้อนี้
แม่น
อัปเดตให้เพิ่นรู้ก่อน ก่อนสิไป แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิให้ไปจักบ่พี่น้อง
แม่
เพราะตอนนี้มืดครึ้มอยู่
โอ้ย เสียแหงหนึ่งเครื่องเด้ <laughs> เสียแหงแต่งตัวเด้บาโลดเอ้ย อ่ะบ่นอนต่อติ
ก็อยู่ในที่นอนอยู่
เอากระนอนมาแม่มารับมานอน เดี๋ยวขอบตาดำนะครับ
เปเป้ก็มาให้กำลังใจเปเป้นะคะ
เอาให้กำลังใจยังคือแซ่ไว้โดนแท้ พักผ่อนแน่
ว่าน ว่านแต่เช้าแต่เนาะพี่น้อง
<laughs> ว่าบ่รถมีหลับมีนอนเพิ่นน่ะเนาะ จะอยู่ได้จังเด้อ คว้าแล้วมันสิ้นแล้วอยู่เบิ่งนอกเนาะ ก็อยู่ได้บ่แบบนี้ สำนี้ก่อนสิกินต้มมีกับบ่าวโหลดก่อน
ก็นอนอยู่
สำนี้ก่อนครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นอนซะโอ้ยโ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 อ้ no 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 <laughs> บ่าวโหลด ฝรั่ง
ตั้งกล้องผิดเลย
ฮะ
กล้องมันตั้งผิด
<laughs> มุนหนาวก็ได้
เออ
อ้าวจะคือตั้งในนั่นกระป๋อมกล้า
สมอ สมอเรียวนาทีเมียน
เออ <laughs> มาหลุดตั้งกล้องถ่าได้ปะ แล้วก็มุนเอาก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มมียามเช้าก่อนสิพาบ่าวหลุดเข้าในเมืองหากินของแซ่บๆของแซ่บๆก็คือตำปูปลาร้าพี่น้องตำทะเลตำป่าอย่างเงี้ยไปแหละ
แม่น ลองท่องก่อนพี่น้อง ของมันบ้านเก่าพี่น้อง
ของพระเปแซ่บก็ได้
แกงหน่อไม้นั่นแหละของหมัก
แกงละไม้ตำบักหุ่งแซ่บสุดก็ได้
เอ้าคน
ฝนเนาะฝน
ดูดูดู
ดูเธอทำ ทำไมคุณทำกับผมได้
เออ
อืม
ว่า
เมื่อวานเราก็จะลงไปห้างคือมามาพี่ เนาะ
ว่าเนอะ
เอาเราก็จะลง ลงไปเอาเครื่องเรา ใช่แล้วบ่เนาะ
เด้อพี่น้อง กินข้าวเช้าหรือบ่
แต่เศร้าเลยเนี่ยเขายังไม่เยอะไปเลย ซอยจุเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บ แต่ว่าชื่อตั้งโลหนึ่งพี่น้องบ่รู้จักเม็ดชื่อแต่ละเธอ
โทษเลย
พักกันจะว่าเลิกพักกะลาหนึ่งพี่น้องซื้อพักมากินโดยเฉพาะเลยเนี่ยเอิ้นได้เลย
เออ
กินพอลองท้องอ่ะ
คำหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง
ดีจะไม่กินน้ำใช่ป่ะ
ก่อนจะฮ้อน ตื่นแล้ววะ
ลงจากสุดก้อนเราไปกินข้าวอยูซิโนบ้านเดี๋ยวเนาะ
แม่
จ้า
ไปกินวันเดียวจนหิวพี่น้อง
ซันเป็นเบอร์ เรียกว่าแบบก็ได้ของป่าตัวเนี้ยไปไปมา
บ่ฮู้ว่าบ้านเพิ่นจักโมงตอนนี้ประมาณจักโมงเปิดบ้าน
บ้านนะ แปดโมง
ประมาณแปดโมงพี่น้องบ้านบ่รถ แต่บ่ฮู้บ้านเพิ่นจักจักโมงแล้ว
แปดโมงแล้ว นอนเป็นว่าแม่นตาคุณสาวก็อย่างอ้อ มาว่างามละไปเบิ่งเสื้อผ้า
เราก็สิลงแม่ได้หมู่หลวง
มันมาอีกแล้วเนาะฝนนี่เนาะ
มาได้แล้วพี่น้อง
เอามือเอาปีซ้ายๆมันก็เศร้าเลยมันตกกลางเศร้าอยู่ชื่อมันกินตกเป็นโหเนาะ ปีมันก็เศร้าแดด ตกลงมา
อ้ายตกแหงพี่น้องเอ้ย
โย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  ฝนตกแบบนี้เข้าที่เข้าทางคือกับการ
นอน
นอน <laughs> นอนมาเลย
ตกคือน้ำสิท่วมบ้านนี่พี่น้อง
แม่จะโทรมาหาเมื่อเช้านี่รายงานจากแนวใดบ่รถ เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังได
ครับรถน้องน้าพี่น้อง เอารถกระพอกไปแล้ว
เออพี่น้องไอ้ฝนตกจ้าจาดอยู่
อ๋อ
มันมาเป็นแห้งมาเดี๋ยวมันกันอยู่เนาะ
ต้มมี่ก็แซ่บพี่น้อง ของโปรด <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
อยู่ง่ายกินง่ายคือหยังนี่พี่น้อง
อยู่ไทยก็ได้ เล่นง่ายอยู่แล้วพี่น้อง
แจ่วหมักเตี๋ยวแห้งแซ่บพี่น้องแจ่วแจ่วหมักเตี๋ยวใส่หอมป้อม น้ำมาโหลดโลดค่ะ
เล่นบอลรถกับเบาเป้นี่กินง่าย แต่มันอาจจะหายากเนาะน้ำมัน ของมันบ้านกินง่ายแต่หายากพี่น้อง
อืม
ป้าบน
อืม นี่มันตกดีแท้
อ้าวพี่น้องมาวันนี้บรถกะ พี่ก็ฝากพี่ฟังน้องไว้สำนี้เด้อพี่น้องฝนก็ตกแห้งก็เลย
ต้องแข็งเลยพี่น้อง
กับหมูว่าสิได้ไปจักบ่ ก็รอติดตามรับชม เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง
อ่าต้องแข็งนี่ก็อาจจะไม่ได้ไปพี่น้องแต่ว่ามันสาวที่จะย้อนอาจจะได้ไป
แม่น
แล้วก็บ้าพี่บางน้องว่าจะไม่เด้อครับ
ท่านก็พอกันคลิปหน้าไปแล้ว
สบายดีบ๊ายบาย
อ้าวลืมบอกให้มันติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาบ้าวโลดเด้อพี่น้องเด้อ
ตามเด้อพี่น้อง ได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวรถต่อๆไปพี่น้อง จะได้พี่น้องมาดาวแล้วบ่าวรถอยู่บอก